ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผม GH_KENGODHAND นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนลง raid ใหม่ฮะ raid top หก ผมจะลงคนคนเดียวนะฮะ โซโล่คนเดียว เนี่ยฮะ raid top หก เป็น raid เอาไว้ทำคาลิฟูล่านะฮะ เดี๋ยวผมจะไม่ speed คูณสองคูณสามนะ จะคูณหนึ่งอย่างเงี้ยนะ เพื่อ อ่าจะได้ทำความทำความเข้าใจวิธีการวางตัวนะ ขั้นตอนแรกให้วาง speed wagon ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบช้าๆนะ จะได้เข้าใจ เราจะวางโกคู เจ็ดดาวตอน wave อ่า wave สี่นะฮะ อันนี้ลงคนเดียวนะ โซโล่ลงคนเดียว top หก โอเค up speed ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะวางโกคูตอน wave สี่นะ มอนมันมาสามทางนะ แต่ว่าใช้ โกคูมันวางได้แค่ได้แค่ตัวเดียว โอเค up speed ต่อ เดี๋ยว wave สี่เราจะวางแล้วนะ วางโกคู โอเค อัพเงินเลย วางโกคูเลยครับ นี่ครับ วางตรงนี้นะ เอ๊ะหรือผมวางผิดวะนะ เดี๋ยว ขายขาย วาง วางประมาณให้ ให้มันครอบตรงนี้ครับ เนี่ย ให้ ให้มันครอบให้หมด โอเค แล้วก็อัพเงินไปเลยฮะ เดี๋ยวเราจะวางโนดำตอนเว็บเจ็ดนะ โอเค ต่อไปเราก็จะวางเออร์วินนะฮะ วางตรงนี้ฮะ วางสองตัว ถ้าใครทำ buff บนเป็นก็ทำเลยนะ ทำ buff บน แต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็ให้วางเออร์วินอีกอีกสองตัวตรงนี้เนี่ย เนี่ยวางตรงตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมวางเลยก็ได้ เดี๋ยวเอาตัวนี้กัน จะได้รู้รู้ระยะ นี่ อย่างนี้ สองตัว อัพเลยก็ได้ครับ โอเค ตอนนี้ยังชิวๆอยู่นะ เดี๋ยวรอ buff ตรงนี้หมดแล้วก็เรากดเออร์วินนะ โอเค โอเค ต่อไปเราวางโนดำต่อครับ โนดำวางตรงนี้เลยฮะ ปรับเป็นลาด อัพสัก อ่า เนี่ย ถึงขั้น ถึงขั้นห้าก็พอแล้ว เอาตัวเงิน เอา speed ต่อ โอเค อัพเงินต่อครับ ตังเหลือก็อัพโกคูไปเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางโกโจตรงนี้นะ วางเจ็ดตัว โกโจ buff buff อ่า buff หยุดเวลา เจ็ดตัว โอเค อัพเงินต่อเลยครับ ตอนนี้โกคูยังยังตีชิวๆอยู่นะ โหลดดำวางเพิ่มดีกว่า วางตรงนี้อีกสักตัว โอเค แล้วก็วางตรงนี้อีกสักตัว อันนี้ผมจะสอนแบบช้าๆเลยนะ ไม่ไม่กดคูณสองคูณคูณสามเลย ต่อไปก็วางรอเลยก็ได้ครับ วางไว้แปดตัวเลยก็ได้ โอเค โกโจเปลี่ยนมาวางตรงนี้ดีกว่า วางได้ไหมโอเค เดี๋ยวตัวสปีดวากอนเราจะอัพถึงแค่เวฟสิบสองพอนะ ที่เหลือเราก็มาอัพโกคู โกคูถึงแค่ขั้นขั้นห้า ตอนผมเล่นนี่ผมจะคูณสามนะ แต่นี่คือเพื่อความเข้าใจจะได้ อ่า เดี๋ยวมันจะถ้าผมกดคูณสามเดี๋ยวจะตามไม่ทันนะ ตอนนี้เวฟน่าจะน่าจะไม่เดินแล้ว มอดมันเยอะจัด ผมว่าต้องต้องกดคูณสองแล้วมั้ง เพราะว่ามอนมันมา มันตอนนี้เวฟมันมันไม่เดินแล้ว คูณสามไปเลยแล้วกัน ผมว่าน่าจะลงง่ายสุดแล้วนะ top หนึ่งถึง top หกอ่ะ เพราะว่า หนึ่งถึงห้านี่มันลงคนเดียวยากอยู่ฮะ แต่ top หกนี่ลงคนเดียวง่ายฮะ อ๋อนี่ตัวนี้มา แล้วอัพ อัพรอก็ได้ ตัว power อ่า powerful มา กด auto กด auto ไปเลย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเราจะอัพเงินอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็เว็บสิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็อัพโกคูไปถึงขั้นขั้นห้า รอมันมันไม่ตีตัวนี้ รอมันไม่ตีตัวข้างหลัง โอเค เว็บเด้งแล้วครับ อัพ speed ต่อฮะ แล้วก็พอแล้วนะ ต่อไปก็เว็บต่อไปก็อัพโกคูแล้ว อัพโกคูเลยฮะ ตังเหลือก็อัพรอ กด auto ไปเลยครับ อัพโกคูต่อครับ ตังไม่พอ ขายพัน โอเค นะครับโกคูอัพถึงแค่ขั้นนี้พอนะ ขั้นห้า ที่ตังเหลือแล้วก็มาอัพรอ แล้วกด auto ไปเลยฮะ กด auto ไปเลยโอ้เดี๋ยวนะ ผม ผมลืมอัพโกโจ เดี๋ยวเออให้มันเหลือ เออเอาไว้สักสองขั้น สักสองตัว จริงๆรอก็ใช้แค่สี่ตัวก็พอแล้วมั้งจริงๆใช้สี่ตัวก็มันก็พอแล้ว โอเค เดี๋ยวเอาโกโจหยุดหยุดเวลากัน จริงๆมันมันต้องมันต้องเอาเงินมาอัพโกโจ ผมผมลืมไงไปอัพรอ โอเค คูณสาม จะผ่านหรือเปล่าเนี่ย น่าจะผ่านนะ เดี๋ยวโกโจได้อีกตัวขายรอทิ้งไปก็ได้ อัพโกโจอีกตัว ขายรอที่ยังไม่ยังไม่ได้อัพ โอเค โอเคครับ น่าจะผ่านแล้วครับ อ่าทำคาริอ่าคาลิฟูล่านี่ก็คือใช้ อ่าลง top ห้ากับ top หกนะ ของที่จะต้องใช้ ลง top ห้า สี่ สี่ตา แล้วก็ลง top หก สี่ตา มันใช้อย่างละสี่อัน โอเค ผ่านแล้ว อ่า โอเค ได้ครบแล้วครับ คาลิฟูล่า ก็เมื่อกี้นี้ลงลง top หกมันจะได้ต่างหูมานะ ใช้ทั้งหมดสี่อัน แล้วก็ top ห้าก็จะได้ไอ้ ไอ้ลูกสีขาวๆเนี่ยมาอีกสี่อัน ลงสี่ตา เดี๋ยวเรากดอัปเกรดเลย โอเค ไม่มี blessing นะ ตัวนี้ไม่มีไม่มีไม่มี blessing เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว รีวิว รีวิวให้ให้ดูว่าอ่า skill มันเป็นยังไงนะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
You know, you know you have to go.